ราชันย์ทะลวงฟ้า ตอนที่ 25 55 ศิษย์น้องลู่ฝานสู้ได้ดีคนปัญญาอ่อนอย่างพวกนายอึ้งกันอยู่ทำไมล่ะยังไม่รีบแบกศิษย์พี่อี้ไปของพวกนายไปอีก พวกนายจะให้เขาตายอยู่ที่นี่เหรอ พวกโง่ หานเฟิงหัวเราะพลางเดินไปข้างหน้าลู่ฝาน ศิษย์คณะนานาบริเวณรอบๆเพิ่งตั้งสติได้พากันวิ่งเข้ามาแบกศิษย์พี่อี้ไปของพวกเขา แววตาหลากหลายมองมายังลู่ฝานแม้ศิษย์คณะนานาสีหน้ายังคงไม่เป็นมิตรแต่ตอนนี้ไม่มีใครกล้าว่าพวกหานเฟิงอีกแล้ว ศิษย์คณะนานาแบกศิษย์พี่อี้ไปออกไปอย่างรวดเร็ว ชูสิงชูเทียนรีบเดินเข้ามามองลู่ฝานอย่างละเอียด ชูเทียนหัวเราะ จากนั้นพูดว่าศิษย์น้องลู่ฝานจะทะลุระดับแล้วดูเหมือนการต่อสู้นี้มีผลดีกับนายมากต้องขอบคุณอี้ไปมากๆเลยล่ะ พวกนายหลีกไปอย่ารบกวนการทะลุระดับของศิษย์น้องลู่ฝาน หานเฟิงกับชูสิงได้ยินจึงถอยหลังไปสองก้าวมองลู่ฝานที่กำลังฝึกฝนอย่างเงียบๆแม้พวกเขาไม่เห็นว่าพลังฟ้าดินที่พลุ่งพล่านไหลเข้าไปในตัวลู่ฝานอย่างไรแต่รู้สึกว่าลมปราณของลู่ฝานกำลังพุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ส่วนร่างกายมีควันขาวลอยออกมาบางๆหานเฟิงพูดอย่างประหลาดใจศิษย์น้องลู่ฝานไม่ธรรมดาจริงๆ นักบู๊ทั่วไปทะลุระดับถึงแดนปราณในชั้น 4 มีพลานุภาพแบบนี้ที่ไหนกันผ่านไปรวดเร็วเหมือนผายลมตอนนี้สภาพของศิษย์น้องลู่ฝานเหมือนตอนที่ฉันทะลุระดับถึงแดนปราณในชั้น 7 เลย ฝึกวิชาบู๊เกี่ยวกับร่างกายที่นับว่าไม่เลวพวกนายดูสิกล้ามเนื้อบนตัวเขาเหมือนหินเหมือนเหล็กเลย ชูเทียนหัวเราะแล้วพูดว่าดูเหมือนคณะหนึ่งเดียวของเราจะรุ่งเรืองแล้วแค่รอให้พละกำลังของศิษย์น้องลู่ฝานก้าวหน้าขึ้นอีกเล็กน้อยไม่ต้องใช้วิชาระดับดินศิษย์น้องลู่ฝาน ก็สามารถสู้กับคนของคณะอื่นได้อย่างสบายฉันเดาว่ารอถึงพรุ่งนี้คณะหนึ่งเดียวของเราคงไม่อยู่ในลำดับสุดท้ายอีกแล้ว หานเฟิงพูดว่าใช่อยู่ที่ก้าวมานานพูดขึ้นมาก็ไม่น่าฟังทำเหมือนคณะหนึ่งเดียวของเราแย่มากไม่รู้อาจารย์คิดยังไงเรียนวิชาระดับดินแต่ไม่ให้ใช้คณะอื่นไม่เห็นมีกฎนี้ ชูสิงขมวดคิ้วพูดว่าอาจารย์น่าจะมีเหตุผลของตัวเองล่ะมั้ง พวกนายไม่เข้าใจนักบู๊ที่ยังไม่ผ่านแดนกำลังภายในอย่างเรา สิ่งสำคัญคือการสร้างพื้นฐานที่ดีไม่ใช่การแสวงหาเคล็ดวิชาบู๊ที่มีพลานุภาพยิ่งใหญ่ถ่ายทอดเคล็ดวิชาบู๊ระดับดินให้พวกนาย เพราะให้พวกนายเอาไว้ใช้ป้องกันตัว ไม่ได้ให้ใช้สู้กับศิษย์สถาบันเดียวกันอยากแย่งอันดับดีๆก็ไปสร้างหลักฐานให้มั่นคงเองสิเหมือนกับศิษย์น้องลู่ฝานไม่ต้องใช้พลานุภาพของท่าไม้ตายเคล็ดวิชาบู หานเฟิงกับชูสิงพูดอย่างจริงจังว่าศิษย์พี่รองพูดถูกต้อง อันที่จริงถ้าศิษย์พี่ใหญ่ยอมไปสู้เพื่ออันดับของสถาบันหลักก็คณะหนึ่งเดียวของเราก็สามารถแย่งชิงอันดีๆได้เหมือนกันถึงสู้คณะกระบี่คณะหยินหยางไม่ได้ หานเฟิงยิ้มแล้วพูดว่าศิษย์พี่ใหญ่ไม่ชอบต่อสู้แย่งชิงชอบฝึกฝนชอบดื่มเหล้ากินอาหารเขาไม่ไปแข่งขันหรอก ชูเทียนชูสิงยิ้มแล้วพยักหน้าเหมือนคิดภาพตอนที่ศิษย์พี่ใหญ่กินเหล้ากินอาหารขึ้นมาได้ พูดขึ้นมาพวกเขาไม่ได้เจอศิษย์พี่ใหญ่นานมากแล้ว ลู่ฝานกำลังทะลุระดับต่อไปพลังฟ้าดินนับไม่ถ้วนโดนเขาใช้เป็นปราณชีของตัวเองแผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย พลังไหลเวียนอยู่ในร่างกายปราณชีเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องร่างกายของเขาเหมือนฟองน้ำซึมซับพลังฟ้าดินอย่างต่อเนื่อง สิ่งที่เรียกว่าทะลุระดับไม่มีอะไรนอกเสียจากหลังจากที่ความสามารถในการแบกรับของร่างกายถึงจุดสูงสุดแล้วทะลุระดับขึ้นจากเดิม เส้นลมปราณขยายกว้างขึ้น กล้ามเนื้อร่างกายแข็งแกร่งขึ้นขั้นหนึ่ง ในตำนานร่างกายของเซียนบูหยินหยางเหมือนกับอาวุธที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกและร่างกายแบบนั้นไม่สามารถเป็นได้ด้วยการฝึกทุกวันจำเป็นต้องเพิ่มความแข็งแกร่งทุกครั้งจนสุดท้ายไม่เกรงกลัวอะไรบนโลก ลู่ฝานนั่งอยู่ตรงนี้หนึ่งวันหนึ่งคืน พวกหานเฟิงไม่ได้ไปไหนค่อยคุ้มกันอยู่ข้างๆตลอด เพราะที่นี่เป็นถิ่นของคณะนานาแม้ลู่ฝานเอาชนะอี้ไปได้สิทธิ์ทั่วไปของคณะนานาไม่มีทางมาหาเรื่องพวกเขาอีก แต่ไม่แน่สิทธิ์ของคณะนานาบางส่วนอาจจงใจมาหาเรื่องขณะที่ลู่ฝานกำลังทะลุระดับจะโดนคนอื่นรบกวนไม่ได้ พระจันทร์หายไปพระอาทิตย์ขึ้นเมื่อแสงอาทิตย์แรกของยามเช้าสาดลงบนตัวลู่ฝาน ในที่สุดลู่ฝานลืมตาขึ้น พลังเต็มเปี่ยมร่างกายทำให้ลู่ฝานอยากหอนออกมา เห็นลู่ฝานลืมตาขึ้นมาฉูเทียนที่นั่งอยู่ข้างๆตลอดเวลาพูดว่าศิษย์น้องลู่ฝาน ในที่สุดนายก็ฝึกเสร็จแล้ว ลู่ฝานหันไปมองเห็นศิษย์พี่หานเฟิงกับศิษย์พี่ชูสิงนั่งหันหลังพิงกันหลับน้ำลายยืด ชูเทียนตะโกนใส่หานเฟิงแล้วพูดว่าตื่นมีคนบุกมาฆ่าแล้ว หานเฟิงลืมตาขึ้นมาดึงกระบี่ฟ้าครามออกมาแล้วพูดว่าใครใครที่มันไม่ดูตามาตาเรือ ชูสิงขยี้ตาแล้วพูดว่าศิษย์น้องหานเฟิง นายมีสติหน่อยได้ไหม กระบี่นายจะถูกฉันแล้ว ชูเทียนกับลู่ฝานหัวเราะอย่างมีความสุข หานเฟิงหันมามองชูเทียนแล้วพูดว่าศิษย์พี่รองแบบนี้ไม่สนุกเลยไม่สนุกสักนิด ชูเทียนยิ้มแล้วพูดว่าฉันว่าสนุกมากนะโอเคไม่ต้องนอนแล้วเราควรกลับกันแล้วหานเฟิงแบกต้นปรงสาคูเอาไว้เรากลับกันเถอะ หานเฟิงตอบรับและแบกต้นปรงสาคูขึ้นมา ทุกคนกลับคณะอย่างมีความสุขหานเฟิงแบกต้นปรงสาคูแล้วยื่นหน้าเข้ามาพูดกับลู่ฝานศิษย์น้องลู่ฝานเดี๋ยวกลับไปในสู้กับฉันสักสองกระบวนท่าสี่วิชากระบี่ของนายไม่เลวจริงๆนะ นายว่าฉันเรียนได้ไหม ลู่ฝานเกาหัวแล้วพูดว่าน่าจะได้นะครับ แต่ผมไม่รู้จะสอนยังไง สิ่งนี้ซับซ้อนมาก หานเฟิงยิ้มแล้วพูดว่าวางใจเถอะไม่มีเคล็ดวิชาบูอะไรที่ศิษย์พี่ของนายเรียนไม่ได้ ก็แค่วิชากระบี่ไม่ใช่เหรอไอ้ฉิบหาย พวกนั้นรีบเข้ามาเลย ลู่ฝานยิ้มแล้วพยักหน้า หลังผ่านไปสองชั่วยามทั้งสี่คนกลับมายังคณะหนึ่งเดียว เพิ่งมาถึงหน้าประตูลู่ฝานเห็นคนสามคนยืนอยู่กลางลานบ้าน หนึ่งในนั้นคืออาจารย์อี้ชิงแต่อีกสองคน เขาไม่รู้จัก ผู้อาวุโสคนหนึ่งหนวดเคราขาวเครายาวจนใกล้จะลากพื้นรูปร่างผอมใบหน้าเต็มไปด้วยรอยยิ้ม ส่วนอีกคนเป็นคนรูปร่างสมบูรณ์ที่สูงและอ้วนกว่าอาจารย์อี้ชิงพุงยื่นออกมาร่างกายเต็มไปด้วยไขมันเหมือนลูกบอล ร่างกายคนเรามีหลายลักษณะแต่คนผอมมีรูปแบบผอมเป็นของตัวเองแต่คนอ้วนล้วนไม่เหมือนกัน เขายืนอยู่กับอาจารย์อี้ชิงเหมือนสัตว์อสูรที่เป็นหมูอ้วนสองตัวถูกขัดเกลามาอย่างดีแต่ตัวนี้อ้วนและหัวล้านไม่มีผมบนหัวแวววาวเป็นอย่างมาก ศิษย์พี่ใหญ่ อาจารย์เต้ากวง หานเฟิงกับฉูสิงพูดออกมา ลู่ฝานเข้าใจทันทีที่แท้สองคนนี้คืออาจารย์เต้ากวงกับศิษย์พี่ใหญ่ของคณะหนึ่งเดียว อาจารย์อี้ชิงเห็นพวกเขาสี่คนเขาส่งเสียงหือแล้วพูดว่าพวกแกสี่คนไปไหนมาอีก หานเฟิงฉันบอกแกแล้วใช่ไหมห้ามพวกแกไปวุ่นวายที่ไหน พวกแกไปทำอะไรกันมาอีก อาจารย์อี้ชิงรีบเดินเข้ามาเมื่อเห็นต้นปรงสาคูอาจารย์อี้ชิงตาเป็นประกายต้นปรงสาคูพันปี พวกแกไปเอาสิ่งนี้มาเหรอมิน่าล่ะถึงมาถามหาขวานจากฉัน หานเฟิงยิ้มแล้วโยนต้นไม้ลงจากนั้นพูดว่าจะสร้างบ้านให้ศิษย์น้องลู่ฝาน ต้องเลือกไม้ดีอยู่แล้วครับ อาจารย์อี้ชิงยิ้มแล้วพูดว่าไม้นี้ไม่เลวจริงๆเดี๋ยวเอาดอกปรงสาคูมาให้ฉันสัก10 กว่าดอก ฉันขาดใบชาอยู่พอดีชาดอกปรงสาคูคิดว่าดื่มแล้วน่าจะไม่เลว ชูสิงกับชูเทียนหน้าสลดลงทันที แป๊บเดียวหายไปหลายสิบดอก อาจารย์เต้ากวงเดินเข้ามาเช่นกันมองต้นปรงสาคูแล้วพูดว่าของดีเลยนี่ดูคุ้นตามากไม่สนละเอาให้ฉันหลายสิบดอกด้วยได้ยินว่าเอาสิ่งนี้มาเช็ดก้นจะทิ้งกลิ่นหอมเอาไว้ด้วย สีหน้าชูสิงชูเทียนอึมครึมทันที เอามาเช็ดก้นพูดออกมาได้ ลู่ฝานอ้าปากค้างเดิมทีเขาคิดว่าอาจารย์เต้ากวงที่ดูเหมือนเซียนแท้จริงน่าจะเป็นอาจารย์ที่มีวิทยายุทธสูงส่งเช่นกันคิดไม่ถึงว่ามาถึงก็พูดแบบนี้แล้ว อาจารย์เต้ากวงหันมามองลู่ฝานแล้วพูดว่านี่คงเป็นนักเรียนใหม่สินะได้ยินว่านายอยากเรียนเพลงเต๋าหนึ่งเดียวเห่อๆงั้นนายต้องโชว์ความสามารถให้ฉันเห็นสักหน่อยไม่งั้นฉันไม่ถ่ายทอดให้นายง่ายๆหรอกนะ ลู่ฝานพยักหน้าพูดว่าผมทำดีที่สุดแน่นอนครับ อาจารย์เต้ากวงพยักหน้าหรี่ตามองลู่ฝานสายตานั้นทำไมลู่ฝานรู้สึกขนลุก ตอนนี้คนอ้วนด้านหลังเดินเข้ามาเช่นกันรอยยิ้มบนใบหน้า เหมือนรอยจับจีบบนซาลาเปา สวัสดีศิษย์น้องห้าฉันชื่ออูเหวย นายเรียกฉันว่าศิษย์พี่ใหญ่ก็ได้ต่อไปถ้านายมีอะไรลำบาก มาหาฉันได้ใช้ศิษย์พี่ใหญ่เป็นโล่กำบังได้ ประโยคเดียวทำให้ลู่ฝานรู้สึกดีกับเขาทันที ไม่พูดก็ไม่ได้ว่าศิษย์พี่ใหญ่ดูเป็นกันเองดูยังไงก็เหมือนคนจริงใจ ลู่ฝานเรียกศิษย์พี่ใหญ่อย่างนอบน้อม รอยยิ้มบนใบหน้าศิษย์พี่ใหญ่กว้างขึ้นอีกเขาเอามือคลำอยู่ด้านหลังครู่หนึ่งจากนั้นหยิบของรูปร่างเหมือนหัวไชเท้าออกมาวางไว้ในมือลู่ฝานแล้วพูดว่าเจอหน้ากันไม่มีของขวัญดีๆให้นายศิษย์น้องห้า อันนี้ให้นาย ลู่ฝานมองของที่มีรูปร่างเหมือนหัวไชเท้าเดาว่าน่าจะเป็นยาสมุนไพรแต่ไม่รู้ว่าคือสมุนไพรอะไร อาจารย์เต้ากวงที่อยู่ข้างๆอธิบายว่าลู่ฝานนี่คือยาเสริมจิตยาวิเศษกว่าศิษย์พี่ใหญ่ของนายจะหามาได้ ไม่ง่ายเลยนายหาโอกาสเหมาะสม กินมันลงไปสามารถทะลุระดับอวัยวะภายในเส้นลมปราณในร่างกายได้ ลู่ฝานอ้าปากค้างด้วยความตกใจนี่เรียกว่ายาวิเศษหรือยาวิเศษที่ไหนหน้าตาเหมือนหัวไชเท้าแบบนี้ ล้อเล่นหรือเปล่า ศิษย์พี่ใหญ่พูดอย่างกระอักกระอ่วนว่าฉันไม่ชินกับการกินยาเม็ด จึงบดยาให้เป็นผงโรยลงบนไชเท้าแห้งศิษย์น้องห้ากินควบคู่กันไปละกันตอนนี้น่าจะยังไม่เสียแค่โดนฉันนั่งทับไม่กี่ครั้งเอง ลู่ฝานหนังตากระตุกเป็นไชเท้าจริงๆแถมยังเป็นไชเท้าที่โดนนั่งทับด้วย จู่ๆลู่ฝานรู้สึกไม่อยากกินสักนิด หลังผ่านไปไม่กี่ชั่วโมงทุกคนมองบ้านไม้หลังใหม่ของลู่ฝานด้วยรอยยิ้มอันสดใส ต้นปรงสาคูหนึ่งต้นเต็มๆไม่ได้เสียเปล่าเลยส่วนท่อนไม้ที่เหลือยังทำเตียงกับโต๊ะเก้าอี้ให้ลู่ฝานบ้านไม้หลังใหม่มีกลิ่นอันเป็นเอกลักษณ์ของต้นปรงสาคูลู่ฝานยืนหน้าประตูรู้สึกเบิกบานและผ่อนคลาย ชูเทียนยืนแบกขวานอยู่ข้างๆศิษย์น้องลู่ฝานตั้งแต่นี้เป็นต้นไปนี่คือบ้านของนาย55บ้านที่ทำจากไม้ปรงสาคูทนทานกว่าหินเสียอีกต่อไปถ้าบ้านของเราโดนลมแรงพัดไปหรือไม่ทันระวังโดนหานเฟิงทำพัง เราจะได้มาใช้ห้องนายนอน ลู่ฝานยิ้มแล้วพูดว่าไม่มีปัญหาครับศิษย์พี่ทุกท่านอยากมาเมื่อไรก็ได้ ศิษย์พี่ใหญ่หัวเราะอยู่ข้างๆศิษย์น้องชูเทียนพรุ่งนี้ช่วยฉันปรับปรุงห้องหน่อยสิ ช่วงนี้ฉันอ้วนขึ้นกลัวว่าห้องจะเล็กไปหน่อย ชูเทียนมองท้องของศิษย์พี่ใหญ่แล้วพูดว่าศิษย์พี่ใหญ่ พูดจริงนะ ดูไม่ออกเลยว่าพี่อ้วนขึ้นหรือว่าหลังจากที่คนอ้วนถึงระดับที่เหมาะสมจะดูไม่ออกว่าอ้วนแล้ว ศิษย์พี่ใหญ่ตบท้องแล้วพูดว่าอย่าดูถูกไขมันนี้วิทยายุทธทั้งชีวิตล้วนพึ่งพามันนะ ชูเทียนชูสิงและหานเฟิงพยักหน้าอย่างเข้าใจ ลู่ฝานฟังอยู่ข้างๆเลิกคิ้วขึ้นเบาๆไขมันเท่ากับวิทยายุทธเหรอ เขาอยากรู้มากศิษย์พี่ใหญ่ฝึกวิชาประเภทไหน ตะวันตกดินแสงยามโพลเพลสาดส่องมาในลานบ้าน เจ้าดำเอาอาหารอันโอชะที่วางอยู่บนหัววางลงบนโต๊ะศิษย์พี่ใหญ่กับอาจารย์เต้ากวงเพิ่งเคยเห็นสัตว์อสูรทำอาหารเป็นครั้งแรกถึงกับเบิกตาโต หลังทานอาหารอันโอชะฝีมือเจ้าดำศิษย์พี่ใหญ่นับถือเลยน้ำตาไหลพรากออกมาจากดวงตาสองข้าง5 ปีแล้ว5 ปีแล้ว ในที่สุดก็ได้กินอาหารมื้ออร่อยแล้ว ศิษย์พี่ใหญ่ร้องให้ไปกลืนอาหารคำใหญ่ไปรูปร่างสมบูรณ์ก็กินอาหารได้เยอะอาหารเต็มโต๊ะครึ่งหนึ่งลงไปอยู่ในท้องของศิษย์พี่ใหญ่อย่างรวดเร็ว หานเฟิงตะโกนว่าศิษย์พี่ใหญ่อย่าระยังอายแบบนี้พี่กินข้าวยังใช้วิชาเงาพันมือศิษย์พี่ศิษย์น้องแย่งเลยถ้าไม่รีบกินจะโดนศิษย์พี่ใหญ่แย่งกินหมดนะ อันที่จริงไม่ต้องให้หานเฟิงตะโกน คนอื่นก็เริ่มรีบกินกันแล้ว เจ้าดำขี้เกียจสนใจพวกเขาเอาขาหน้าลากเก้าอี้มาหนึ่งตัวนั่งลงบนเก้าอี้เหมือนคนเจ้าดำเหลือเนื้อให้ตัวเองชามใหญ่มันกินอย่างมีความสุข ตอนนี้อาจารย์เต้ากวงปัดคราวไปอีกด้านเริ่มทานอาหาร ทุกครั้งที่คนคณะหนึ่งเดียวกินข้าวจะเหมือนสงครามใหญ่ไม่เพียงแต่จะต่อสู้ด้านความเร็วยังต้องแย่งอาหารอีก ตอนนี้เพิ่มคนมือไวอย่างอาจารย์เต้ากวงกับศิษย์พี่ใหญ่มาสองคนคู่ต่อสู้ใหม่ที่มีวิทยายุทธสูงการต่อสู้ยิ่งดูเดือดขึ้น ผ่านไปไม่นานอาหารถูกแย่งกันจนหมด แล้วพูดว่าตั้งแต่นี้ฉันไม่ไปไหนแล้วไม่ไปเก็บตัวที่เขาอี้หลิงบ้าบออะไรนั่นแล้ว มีสัตว์อสูรทั่วทุกที่อยากกินอะไรต้องใช้แรงตัวเองไปฆ่ามายังไงแล้ว คณะหนึ่งเดียวดีที่สุด55เจ้าดำตั้งแต่นี้เป็นต้นไป นายอยู่กับฉันนะ ฉันจะเลี้ยงแกให้เป็นสัตว์อสูรวิญญาณ ศิษย์พี่ใหญ่หัวเราะแล้วเอ่ยขึ้น เจ้าดำกลอกตามองบนแล้วกอดชามไปกินที่อื่น ฉันก็ไม่ไปไหนเหมือนกันอี้ชิง นายรับศิษย์ที่ดีมาแล้ว ไม่เพียงแต่คนจะดีสัตว์อสูรยิ่งดีเข้าไปใหญ่ลู่ฝาน นายให้เจ้าดำเป็นสัตว์ในตำนาน คุ้มครองคณะหนึ่งเดียวสิ ฉันรับรองว่าจะดูแลมันอย่างดีมันมีสายเลือดมังกรไม่ใช่เหรอฉันจะให้มันกินของสายเลือดมังกรทุกวัน ลู่ฝานหัวเราะแล้วพูดว่าเรื่องนี้ตัดสินไม่ได้หรอกครับให้เจ้าดำตัดสินใจเองเถอะครับผมรู้สึกว่ามันก็ชอบที่นี่เหมือนกัน ทุกคนหันหน้าไปมองเจ้าดำกอดชามเดินไปหน้าห้องลู่ฝานแล้วหมอบลงจึงยิ้มออกมาบางๆอาจารย์เต้ากวงพูดว่าถ้ารู้ว่ามีสัตว์อสูรจิตวิญญาณที่ทำอาหารเก่งมาคณะหนึ่งเดียวฉันควรกลับมาตั้งนานแล้วอ้อเห็นแก่เจ้าดำลู่ฝาน นายบอกว่าอยากเรียนเพลงเต๋าหนึ่งเดียวเดิมทีฉันจะทดสอบสัก 2-3 ครั้ง ลู่ฝานได้ยินแววตาวูบไหวหานเฟิงและคนอื่นก็หยุดการกระทำเช่นกัน แล้วพูดต่อแต่ตอนนี้ฉันจะให้บททดสอบนายอย่างเดียวตั้งแต่คืนนี้นายฝึกเพลงเต๋าหนึ่งเดียวชั้นหนึ่งกับอูเหวยศิษย์พี่ใหญ่ของนายถ้านายเรียนรู้ได้ภายใน1 เดือนฉันกับอี้ชิงจะถ่ายทอดเพลงเต๋าหนึ่งเดียวทั้งหมดให้นายหานเฟิงฉู่สิง หานเฟิงฉู่สิงฉู่เทียนตาเป็นประกายทันที ลู่ฝานถามขึ้นมาว่าแล้วแบบไหนถึงเรียกว่าเรียนรู้ได้ล่ะครับ อาจารย์เต้ากวงยิ้มอย่างเดาไม่ถูกแค่นายใช้มันออกมาได้ ก็นับว่าเรียนรู้ได้แล้ว ลู่ฝานขมวดคิ้วอย่างไม่เข้าใจ ชูสิงชูเทียนหานเฟิงเริ่มครุ่นคิดความหมายของประโยคนี้ มีเพียงศิษย์พี่ใหญ่ที่หัวเราะอยู่ข้างๆด้วยท่าทางแบบว่าฉันเข้าใจ ช่วงค่ำแสงไฟสว่างไสว อาจารย์อี้ชิงอาจารย์เต้ากวงกลับห้องไปพักผ่อนนานแล้วเดิมทีลู่ฝานไม่รู้ว่าห้องที่ปิดสนิทข้างห้องอาจารย์อี้ชิงเอาไว้ทำอะไรตอนนี้เพิ่งรู้ว่าน่าจะเป็นห้องของอาจารย์เต้ากวงแต่จากที่ศิษย์พี่หานเฟิงพูดในห้องเต็มไปด้วยฝุ่นและแมลงเต็มพื้นขอให้คืนนี้อาจารย์เต้ากวงนอนหลับอย่างปลอดภัย ศิษย์พี่ทุกคนรวมตัวกันในห้องลู่ฝาน ตอนแรกนัดกันว่าจะไปห้องศิษย์พี่ใหญ่แต่หลังจากศิษย์พี่ใหญ่เข้าไปทุกคนพบว่าไม่มีที่นั่งจึงจำใจต้องย้ายมาที่ห้องลู่ฝานที่นี่ใหญ่กว่านิดหน่อย ย้ายเก้าอี้เรียบร้อยทุกคนนั่งลง ศิษย์พี่ใหญ่นั่งลงบนเตียงแค่ก้นก็กินพื้นที่ไปครึ่งเตียงแล้ว เห็นสายตากระตือรือร้นที่จะเรียนรู้ของศิษย์น้องทุกคนศิษย์พี่ใหญ่พูดว่าพวกนายมีคำถามอะไร รีบถามมา ฉันเป็นคนมีข้อพิเศษถ้าผ่าน5 ทุ่มถึงตี 1ไปฉันจะง่วงนอนมาก อีกเดี๋ยวก็จะนอนแล้ว ดังนั้นถ้าพวกนายไม่อยากแบกฉันกลับห้อง ก็รีบถามมาซะ หานเฟิงรีบถามว่าศิษย์พี่ใหญ่พี่ฝึกเพลงเต๋าหนึ่งเดียวได้แล้วจริงเหรอ ตอนฝึกสำเร็จ อาจารย์ให้ใช้หรือเปล่านี่ไม่ใช่เคล็ดวิชาบูระดับดิน น่าจะไม่มีปัญหาอะไรใช่ไหม ศิษย์พี่ใหญ่ลูบท้องแล้วพูดว่าอันที่จริง ฉันฝึกได้แค่ขั้น2เท่านั้น อาจารย์เต้ากวงบอกว่าฉันจิตใจบอบบางเพลงเต๋าหนึ่งเดียวขั้น3น่ากลัวจนฝึกสำเร็จได้ยาก ดังนั้นจึงไม่นับว่าฝึกเพลงเต๋าหนึ่งเดียวสำเร็จสมบูรณ์เดาว่าคงไม่ถึงแดนพื้นฐานเลยมั้งอีกอย่างเพลงเต๋าหนึ่งเดียวมีลำดับขั้นผู้ที่ถูกลิขิตว่าเรียนได้ ยอมได้ผลดีกว่าวิชาระดับสวรรค์ ส่วนผู้ไร้โชควาสนาถึงจะฝืนฝึกสำเร็จ ก็ใช้อะไรไม่ได้วิชาเหมือนกัน แต่คนฝึกคนละคนล้วนแตกต่างกันสิ้นเชิง ลู่ฝานถามอย่างตกใจว่าอัศจรรย์ขนาดนี้เลยเหรอครับ ศิษย์พี่ใหญ่พยักหน้าเบาๆหานเฟิงพูดว่าในเมื่อเป็นเช่นนี้ศิษย์พี่แสดงให้ผมเห็นหน่อยสิเพลงเต๋าหนึ่งเดียว มีประโยชน์ยังไงกันแน่ ศิษย์พี่ใหญ่หัวเราะแล้วพูดว่าตอนนี้ฉันใช้ออกมาไม่ได้เพลงเต๋าหนึ่งเดียวของฉันฝึกอยู่บนไขมันของร่างกาย นอกจากนายจะแตะต้องกับไขมันของฉันไม่งั้นมันจะไม่เกิดอะไรขึ้น หานเฟิงหัวเราะแล้วพูดว่า ศิษย์พี่ใหญ่อย่ามาหลอกผมจริงหรือเปล่าเพลงเต๋าหนึ่งเดียวสามารถฝึกบนไขมันได้ด้วยเหรอ พูดพลางหานเฟิงตบลงไปที่ไขมันบนท้องศิษย์พี่ใหญ่อย่างแรง จากนั้นมีแสงสีทองสว่างวาบขึ้นมาหานเฟิงกระเด็นออกไปทันที เสียงดังพลักหานเฟิงกระแทกลงบนพื้นจนเป็นหลุมลึกเสียงร้องโอดครวญดังเข้ามาในหูไม่หยุด ศิษย์พี่ใหญ่ส่ายหน้าพูดว่าศิษย์น้องหานเฟิงฉันบอกแล้วอย่าแตะต้องไขมันฉันนายไม่ฟังเอง ความอยากรู้ของนายจะทำให้เกิดเรื่องไม่ช้าก็เร็ว หานเฟิงยกนิ้วกลางขึ้นมาจากในหลุมนี่เป็นสัญลักษณ์มือที่พวกนักเลงข้างถนนชอบใช้ทักทาย ศิษย์พี่ใหญ่ทำเป็นไม่เห็นแล้วพูดต่อพวกนายมีอะไรจะถามอีกไหมถ้าไม่มีอะไรจะถามแล้วฉันจะมอบวิชาชั้นหนึ่งให้ พูดพลางศิษย์พี่ใหญ่คลำกระดาษใบหนึ่งออกมาจากก้นด้านหลังมีตัวอักษรใหญ่คำว่าหนึ่ง มีแค่คำเดียวไม่มีอย่างอื่น ศิษย์พี่ใหญ่พูดว่าดูให้ละเอียด ค่อยๆดูเมื่อดูวิชาออกพวกนายก็ทำได้แล้ว ลู่ฝานรับกระดาษมามองคำว่าหนึ่งธรรมดาธรรมดาแล้วขมวดคิ้วแน่น ชูเทียนถามว่าศิษย์พี่ใหญ่เพลงเต๋าหนึ่งเดียวฝึกอะไรกันแน่ครับแค่คำว่าอีตัวเดียว จะฝึกอะไรออกมาได้ ศิษย์พี่ใหญ่ลูบหัวแล้วพูดว่านายจะฝึกอะไรออกมาได้อยู่ที่ตัวนายเองโอเค หน้าที่ฉันเสร็จสิ้นแล้ว ถ้ามีอะไรไม่เข้าใจมาถามฉันได้ฉันกลับไปนอนและชูเทียนอย่าลืมมาขยายห้องให้ฉันด้วย ศิษย์พี่ใหญ่ลุกขึ้นช้าๆแล้วเดินไปข้างนอกเมื่อมาถึงหน้าประตูยังลูบหัวเจ้าดำด้วย เจ้าดำไม่ต่อต้านสักนิดปล่อยให้ศิษย์พี่ใหญ่ลูบหัวเบาๆหานเฟิงปีนขึ้นมาจากหลุมได้แล้วรีบเดินกลับมาพูดว่าเป็นไงทำไมศิษย์พี่ใหญ่ไปแล้วล่ะวิชาล่ะ ลู่ฝานส่งคำว่าหนึ่งให้หานเฟิงแล้วพูดว่านี่คือวิชาศิษย์พี่หานเฟิงคิดว่าไง พลิกไปพลิกมาอยู่นานในที่สุดก็โยนกระดาษทิ้งแล้วพูดว่าไอ้ฉิบหายศิษย์พี่ใหญ่ล้อเราเล่นหรือเปล่าต้องโกรธเรื่องครั้งก่อนที่เราขโมยกางเกงเขามาทำเป็นตาข่ายแน่ๆฉันจะไปคุยกับเขาถ้าไม่ได้ ชูเทียนรับกระดาษเอาไว้และดึงหานเฟิงไว้ศิษย์พี่ใหญ่ไม่เอาเรื่องนี้มาล้อเล่นหรอก คำว่าหนึ่งต้องมีอะไรลึกลับแน่นอน นายดูกระดาษนี่สิ ไม่ใช่ของธรรมดารอยตัวอักษรก็ไม่เหมือนใช้หมึกธรรมดาเขียนด้วย ลู่ฝานรีบยื่นหน้าเข้ามาดูเป็นอย่างที่ศิษย์พี่ชูเทียนพูดกระดาษใบนี้มีพิรุธ แม้ลายมือจะไม่มีอะไรแตกต่างแต่เมื่อมองดูอย่างละเอียดเห็นว่ามีแสงบางๆสว่างอยู่ในนั้นตรงกลางคำว่าหนึ่งดูเหมือนธรรมดาแต่เมื่อเพ่งมองจะพบว่าสติของตัวเองจมดิ่งลงไปทีละนิด ราวกับคำว่าหนึ่งจะทำให้เขาจมดิ่งลงไปในที่ใดที่หนึ่งต่อมาลู่ฝานเห็นกระแสลมใสปรากฏขึ้นมากระแสลมนี้ทำให้ลู่ฝานรู้สึกจิตใจวูบไหว เขารีบตั้งสติพวกศิษย์พี่ข้างๆก็พยายามจะหาอะไรออกมาจากคำว่าอีเหมือนกัน ลู่ฝานตั้งสติพลังเมื่อกี้คืออะไรกัน ไม่เหมือนพลังปราณไม่เหมือนพลังชี นั่นมันพลังแบบไหนกันเต็มไปด้วยอันตรายราวกับแต่โดนนิดหน่อยก็จะทำให้ร่างแหลกเป็นชิ้น ลู่ฝานแอบคิดอย่าบอกนะว่านี่คือพลังของเพลงเต๋าหนึ่งเดียว ลู่ฝานยื่นหน้าเข้าไปอีกครั้ง หานเฟิงชูสิงชูเทียนตัวสั่นขึ้นอย่างกระทันหันราวกับพวกเขาสัมผัสพลังนี้ได้เช่นกัน ลู่ฝานกับอีก3คนทำความเข้าใจกับตัวอักษรคำว่าอีง่ายๆเพียงตัวเดียวตลอดทั้งคืน ลู่ฝานเอาสติของตัวเองลงไปในนั้น10 กว่าครั้งแต่ทุกครั้งที่เจอกับพลังใสนั่นสติของเขาจะโดนโจมตีจากนั้นก็สะดุ้งอย่างรุนแรงเหงื่อซกไปหมด สภาพของหานเฟิงฉูสิงฉูเทียนไม่ต่างกันเท่าไหร่ ตอนลองติดต่อกัน10 กว่าครั้งฉูสิงรับไม่ไหวเป็นคนแรกเหมือนเขาเพิ่งโผล่ขึ้นมาจากน้ำเหงื่อแตกจนตัวเปียกไปหมด จากนั้นหลับไปในห้องของลู่ฝาน คนที่ฝืนไม่ไหวเป็นคนที่สองคือฉูเทียนในตามีเส้นเลือดสีแดงหลังจากลองไป20 กว่าครั้งฉูเทียนก็ล้มลงไปคนที่สู้จนถึงฟ้าสว่างเหลือแค่ลู่ฝานกับหานเฟิง สภาพของลู่ฝานยังดีหน่อยแต่หานเฟิงเริ่มด่าออกมาไม่หยุดเหมือนกับมีเพียงการทำแบบนี้ถึงจะทำให้เขายืนหยัดต่อไปได้ ลองอีก 2-3 ชั่วยามหานเฟิงลุกขึ้นยืนจับหัวตัวเองแล้วพูดว่าฉันฝืนไม่ไหวแล้วศิษย์น้องลู่ฝานทำต่อไปเถอะฉันกลับไปพักผ่อนที่ห้องละให้ตายเถอะทำไมฉันปวดหัวขนาดนี้ปวดจนจะตายแล้ว หานเฟิงเดินงนเงนกลับห้องแม้แต่ประตูห้องก็ไม่ปิด ลู่ฝานสูดหายใจลึกเขาเริ่มปวดหัวนิดๆเหมือนกันแต่ยังไม่ถึงขั้นทนไม่ไหว แต่ถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปเขาคงเหมือนพวกศิษย์พี่ พลังอันน่ากลัวนั้นไม่มีความรู้สึกอะไรเลยเมื่อสติเข้าไปใกล้นิดหน่อยก็จะโจมตีจนแตกสลายไม่ว่าจะลองสักกี่ครั้งเกรงว่าผลคงเหมือนเดิม ลู่ฝานหลับตาลงเคลื่อนไหวพลังฟ้าดินเริ่มฟื้นฟูร่างกายตัวเอง เขาไม่ได้สูญเสียปราณชีพไปสักนิด แต่ร่างกายรู้สึกแย่จนน่าตกใจลู่ฝานไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรสิ่งที่เขาทำได้เพียงอย่างเดียวคือเคลื่อนไหวพลังฟ้าดินเข้าสู่ร่างกายปราณชีไหลเวียนอยู่ในร่างกาย แสงแดดยามเช้าตรู่ส่องเข้ามาในห้อง อาจารย์เต้ากวงอาจารย์อี้ชิงเดินออกจากห้องแทบจะพร้อมกัน สายตาของทั้งสองคนดีมากจนน่าตกใจเห็นสภาพลู่ฝานในห้องจากไกลๆเมื่อหันมาก็เห็นหานเฟิงฟุบอยู่บนที่นอน อาจารย์อี้ชิงหัวเราะอยากฝึกเพลงเต๋าหนึ่งเดียวไม่ใช่เรื่องง่ายแค่เจอกับพลังวิญญาณสายเดียวที่เซียนบูหนึ่งเดียวทิ้งไว้ไม่รู้ว่าอัจฉริยะยอมแพ้ไปตั้งเท่าไรแล้ว แม้พลังวิญญาณนั้นจะแข็งแกร่งและเป็นอมตะแต่ยังไงก็มีวิธีข้ามผ่านไปได้เหมือนฉันกับนายทำความเข้าใจวิชาจิตควบคุมพลังปราณใช้ทักษะเอาชนะพลัง อาจารย์อี้ชิงพยักหน้าใช่แต่ทำเช่นนี้ก็ไม่สามารถฝึกเพลงเต๋าหนึ่งเดียวถึงจุดสูงสุดได้ไม่รู้เมื่อไรจะมีอัจฉริยะที่สามารถทำความเข้าใจการเปลี่ยนพลังปราณเป็นพลังวิญญาณออกมาจริงๆสักคนเมื่อเป็นเช่นนั้นทุกสิ่งทุกอย่างของคณะหนึ่งเดียวจะได้ถ่ายทอดอย่างแท้จริงสักที ยากพลังวิญญาณ เป็นเซียนบูหนึ่งเดียวสร้างออกมาหลังจากเขาได้เป็นขุนพลังสุดเหนือฟ้าจากความสามารถขุนพลังสุดเหนือฟ้าของเขาจึงสร้างวิชาเหนือฟ้าแบบนี้ออกมาได้คนรุ่นต่อมาซึบซับได้นิดหน่อยแต่มีผลดีมากมายถ้ามีคนทำความเข้าใจวิธีเปลี่ยนพลังปราณเป็นพลังวิญญาณผ่านพลังวิญญาณได้จริงคนนั้นคงมีพรสวรรค์แข็งแกร่งกว่าอาจารย์หนึ่งเดียวคนระดับนี้ถึงจะนับว่าเป็นคนที่โดดเด่นจนน่าตกใจเกินกว่าความสำเร็จในอดีตเย้ยไปทั่วจีนแม้แต่ในหมู่วีรบุรุษรุ่นเยาว์ที่ชนะทั้งโลกนี้ อาจารย์อี้ชิงยิ้มแล้วพูดว่าถูกต้องที่สุด ตอนนั้นเซียนบูหนึ่งเดียวเป็นที่เลื่องลือไปทั่วในการแข่งขันนานาประเทศ ถ้าคณะหนึ่งเดียวของฉันมีนักเรียนที่ไปเข้าร่วมการแข่งนานาประเทศได้ ถือว่าสวรรค์เมตตาแล้ว อาจารย์เต้ากวงพูดว่าอย่าคิดเรื่องไม่เข้าท่าพวกนี้เลยการแข่งรอบคัดเลือกของประเทศอูอานไม่รู้สถาบันสอนวิชาบูของเราจะคัดเลือกผ่านสักคนหรือเปล่า อาจารย์อี้ชิงยิ้มเย้ยหยันตัวเองแล้วพูดว่าตอนนี้คณะหนึ่งเดียวของฉันขนาดลำดับรายชื่อยังอยู่ลำดับสุดท้ายของสถาบันสอนวิชาบู เฮ้อเฮ้อ อาจารย์เต้ากวงพูดว่าสุดท้ายก็สุดท้ายสิ ลำดับของสถาบันสอนวิชาบูไม่เห็นทำไรได้ อาจารย์อี้ชิงพูดว่าทำอะไรไม่ได้ก็จริง แต่ได้ยินแล้วรู้สึกไม่ดี นายอย่าไปทำความรู้จักกับผู้แข็งแกร่งคณะอื่นไม่งั้นนายจะรู้ว่าการอยู่ในลำดับที่9จะโดนคนอื่นเยาะเย้ยขนาดไหน ไปเอาลำดับดีๆมาโดยไม่ต้องใช้วิชาระดับดินจะทำลายกฎเกณฑ์ไม่ได้เพราะเซียนบูหนึ่งเดียวจากโลกนี้ไปเป็นร้อยเป็นหมื่นปีแล้ว อาจารย์อี้ชิงกับอาจารย์เต้ากวงหัวเราะขึ้นพร้อมกัน เจ้าดำที่นอนราบอยู่หน้าประตูมาตลอดบิดขี้เกียจหันไปมองลู่ฝานและคนอื่นที่ยังนอนอยู่ในนั้นด้วยสายตาดูหมิ่น สีหน้ากำลังบอกว่าขนาดสัตว์อสูรอย่างฉันยังตื่นแล้วมนุษย์อย่างพวกนายยังนอนกันอยู่อีกคนขี้เกียจจริงๆเจ้าดำเห่าสองครั้งหันหน้าเดินไปบนเขามันจะไปหาวัตถุดิบอาหารกลับมาและฝึกวิชาอสูรเห่าหอนด้วย